สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยวันนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ SPDR ก่อนเลยนะครับกองทุนทองคำ SPDR วันนี้ถือครองทองคำอยู่ที่ 1,157.50 ตันนะครับ ช่วงนี้ SPDR ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกของมาเรื่อยๆ ก็แบ่งทำกำไรกันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยดีกว่า ราคาทองคำไทยวันนี้ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ มีการปรับราคา 2 ครั้งนะครับ ราคาทองคำแท่ง 96.5 ขายออกที่ 26,150 ราคาทองรูปพรรณที่ 96.5 ขายออกที่ 26,650 วันนี้มีการปรับลง 150 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินดอลลาร์และเงินบาทไทยนะครับอยู่ที่ 30.05 เนาะ ก็อ่อนค่าลงนิดนึง ราคาทองคำณปัจจุบันที่มีการบันทึกคลิปนะครับ ราคาทองคำตอนนี้ราคาทองคำโลกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยู่ที่ 1,837.50 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ โอเค คราวนี้ต่อไปเราก็มาดูกองทุน ETF กันบ้าง ETF เมื่อกี้ที่ผมเปิดมาแล้วมันค้างเนี่ย มันก็ยังไม่อัปเดตข้อมูลเท่าไหร่เนาะ ก็กองทุนทองคำเริ่มมีการกลับมาซื้อทองแล้วครับ แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่เนาะ คราวนี้เรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจของเราดีกว่า ปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับ ช่วงที่ข่าวที่น่าสนใจวันนี้คือ 4 ทุ่มครึ่งนะ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะ ก็รอดูเขาว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ดัชนี PMI ภาคการบริการนะจากสถาบัน ISM เนี่ย 4 ทุ่มนะ วันนี้ก็มีข่าวแรงๆช่วง 4 ทุ่มและ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็รอลุ้นกัน ก็อย่าลืมครับ วันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะ ดูวันพฤหัส ยังไม่ค่อยมีอะไรเร้าใจ มี 2 ทุ่มครึ่งนะ คนยื่นขอรับสถานการณ์ว่างงานครั้งแรก แต่ว่าที่น่าสนใจจริงๆผมมองวันศุกร์นะ วันศุกร์นี้น่าจะชุดใหญ่ไฟกระพริบ การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ นอนฟาร์มของเราอัตราการว่างงานก็มา วันศุกร์มันครับ วันนี้วันศุกร์มัน ก็วันนี้ครับ 4 ทุ่มและ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับคนที่จะเล่นจังหวะที่วอลลุ่มเข้าข่าวเข้าเนาะ ก็รอดูช่วง 4 ทุ่มและ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่อย่าลืมครับ แนวรับแนวต้านเป็นสำคัญนะ อย่าเล่นกลางทาง stop loss ต้องมี อย่า over lot ครับ โดยหลักแล้วนะ คราวนี้เราก็มาดูราคาทองคำของเราดีกว่า ราคาทองคำในภาพของ Time Frame Day นะ ภาพของ Time Frame Day ราคาทองคำนะครับ ก็สำหรับตัวผมเนาะก็เนี่ยแหละครับ ราคาเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกราฟ Time Frame Day ก่อน ทองคำในภาพ Time Frame Day นะ ก็ยังเนี่ยครับ ก็ยังคงวิ่งในกรอบแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ก็อย่างราคาขึ้นไปทดสอบนะครับ โซน 1,862 63 แล้วก็ไม่ผ่าน ราคาก็ย่อตัวลงมาครับ สำหรับผู้เล่นฝั่งบายผมคิดว่า รอมารับในโซนที่เป็นแนวรับสำคัญนะประมาณนัก 1,810 1,815 นะ 1,817 โซนเนี้ยนะครับเนี่ยประมาณเหรียญ2เหรียญช่วงเนี้ยรอรับเป็นโซนนะครับ ถ้า stop loss ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาเรียกไงถ้าราคาหลุดลงไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไปเจอกันตรงนู้นเลยครับแนวรับที่1นะ 1,775 แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวหรอกน่าจะมาเจอแนวรับสำคัญนะครับที่ 1,750 แถวนี้เลยถ้าเกิดหลุดนะ หลุดรอบนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะราคา high ที่ลงเรื่อยๆแล้วสำหรับใน time frame เนี่ยครับ day เห็นไหม high นี่ high นี่ high เสมอนี่เหมือนจะไม่เกิด high อีกรอบแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่รอดครับ ก็โอเคครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy รับตรงนี้นะครับ stop loss หากราคานั้นหลุด 1,805 ลงไปนะครับเข้าโซนนี้เลย 1815 ถึง 1817 stop loss หากราคานั้นหลุด 1,805 ลงไปนะครับ แนวรับที่สำคัญคือไปรอรับรอบใหม่ถึงประมาณสัก 1745 ได้เลยครับถ้าหลุดตรงนี้นะสำหรับ วันนี้สำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับทองคำเราเริ่มต้นจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีไปเรื่อยๆครับ ดีขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตไหมครับว่าสภาพเศรษฐกิจ อเมริกาเนี่ยเละเทะดูแล้วโอ้โหอะไรก็ไม่ดีนะ โควิดก็มาแต่ ตลาดหุ้นขึ้น ผลตอบแทนพันธบัตรขึ้น แล้วก็มีอีกหลายๆตัวที่ขึ้นทั้งที่เขาอัดฉีดเงินระบบแต่การอัดฉีดเงินระบบของเขานั่นนะคือเขาก็เอาเงินมาอัดในส่วนพันธบัตรของดอลลาร์ด้วยนะครับก็มันก็ทำให้พวกนี้มีการ rebound ขึ้นไปเนาะแต่สภาพไส้ในที่แท้จริงอ่ะก็อย่าลืมนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังคงติดลบต่อนะครับวันนี้ลบเพิ่มอีกแล้วที่ 0.02 ก็ยังคงลบต่อนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของ dollar index นะ dollar index rebound ขึ้นไปทะลุแนวต้านแล้วที่ผมเคยพูดไปที่คลิปที่แล้วนะครับทะลุแล้ว เรารอดูว่าเขาจะไปขึ้นไป test แนวต้านข้างบนไหมถ้าเกิดขึ้นไป test ที่โซนประมาณสัก 91.76 เนี่ย ราคาทองคำผมคิดว่าน่าจะลงนู่นเลยครับ 1,750 นะครับน่าจะลงได้ถึงนะ 1815 อาจจะเอาไม่ไหวครับน่าจะไหลลงได้ต่อนะฮะ เพราะตอนนี้2ใน3ที่เกี่ยวกับตัวดอลลาร์เนี่ย มันก็ออกมาเขียวแล้วเหลือแค่ตัวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอย่างเดียวครับที่ยังคงเป็นแดง แต่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยเฟดเขาเคยมาพูดแล้ว ว่าถ้าเขาปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นการแก้กันได้ทันทีเลยนะฮะ แต่ต้องรอดูว่าเม็ดเงินที่อัดมาที่มันเฟ้ออยู่เนี่ยจะต้องแก้ยังไงครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนของราคาทองคำที่เป็นราคาสำหรับนักซิ่งกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามา แก้กันเลย ราคาทองคำวันนี้นะครับทำราคาสูงสุดได้ที่ 1,844 เนาะ ทำราคาต่ำสุดที่ 1832 นะครับ 1832 แล้วก็ 1844 วิ่งแค่เนี้ย ไม่เร้าใจ ก็สำหรับแผนในการเล่นวันนี้ของผมนะผมคิดว่า ผมจะรอไป sell ในโซนประมาณครับ 1,850 ครับ 1,850 นะครับ ผมจะรอดักเข้า sell นะ stop loss หากราคานั้นเบรกโซน 1,855 ขึ้นไปนะเนี่ยผมจะยอม 5 เหรียญเข้า sell 50 ครับ ยอม stop loss ที่ 1,855 และเป้าในการ take กำไร sell ของผมอยู่โซนที่ 1 นะครับ โซนที่ 1 อยู่โซนประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงครับดึงออกนิดนึง โซนในการปิดกำไรทำกำไรขา sell ของผมนะโซนที่ 1 นะครับ ผมคิดว่าผมจะปิด กำไร sell โซนที่ 1 โซนประมาณสัก 1,830 นะครับ และโซนที่ 2 คือ 1,818 ครับสำหรับแผน sell ของผมประจำวันนี้ ส่วนแผนในการราคาอ่อนตัวและเข้า buy นะ ผมคิดว่าผมจะรอเข้า buy ที่โซนตรงนี้นะครับ ประมาณ 1,832 ครับ 1,832 1,830 1,832 ครับ ผมจะเข้า buy ครับ ส่วนเป้าในการ take กำไรฝั่ง buy ผมอยู่โซนที่ 1 ครับ โซนแรกนะครับ 1,800 1,845 เป็นเป้าที่ 1 ครับ และเป้าที่ 2 ที่ประมาณสัก 1,862 ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แผนก็อย่าลืมครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ และรายการของเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนนะครับ อันนี้คือแผนที่ผมใช้ในการเทรด ใครเอาไปใช้แล้วได้กำไร ก็ยินดีอย่างยิ่งครับ แล้วก็ส่วนใครที่ใช้แล้วยังขาดทุนอยู่ หรือจังหวะที่ มันสวิงตัวหรือยังติดลบหนักเนี่ยหรือพอร์ตเกิดระเบิดเนี่ยอันนี้แสดงว่าแผนเราไม่ดีครับ เราต้องมาวางแผนในการmoney management ใหม่นะครับ ว่าคุณเข้า size lot ใหญ่ไปไหมเผื่อสวิงน้อยไปไหมจุดเข้าเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่สำคัญหรือเปล่า หรือคุณเข้าเพราะคุณดูแต่ indicator ใน time frame เล็กแล้วคุณมาตัดสินใจภาพใหญ่ อย่าลืมนะครับ ในการเทรด forex เนี่ยผมจะ confirm ก็ต่อเมื่อมันเป็น 30 นาทีครับ time frame 30 นาที 1 ชั่วโมงได้ยิ่งดีครับ ส่วนการเล่นใน time frame เล็กๆ อย่างเงี้ยผมก็จะลดไซส์ลงให้เล็กที่สุด หรืออาจจะ เทรดด้วยเงินที่สมมุติคนมีเงินในพอร์ตประมาณสัก 1,000 ดอลลาร์อย่างเงี้ย ถ้าเทรดทองคำผมจะเปิดที่ 0.1 ครับ หรือไม้ละ 10 ดอลลาร์อย่างเงี้ย จังหวะลากไปสมมุติดึงไป 10 ดอลลาร์ก็ 10 เหรียญก็ผมก็จะยอมแล้วครับ ถือว่าเราเข้าผิด หรือจังหวะ take กำไรคุณจะ take ที่กำไรที่เปอร์เซ็นต์ Fibo เท่าไหร่หรือต้านแล้วในต้านก็ได้ครับนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะก็แล้วแต่แผนและการวางกลยุทธ์นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้กำไรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ